เอาเลยขายเลย
ขาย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 
ขายขาย
ขายขาย
เอา
อั
นละ25 บาท
เอาคือเฮ็ดบาปเล่าแท้
10 บาทอันละ25 บาท
อันนี้ลุงมือบายหำให้60
บ่ขาย
อ้าว
ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 20 ปีนะครับ รับรองความสะอาด และปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักษ์ใต้แท้ๆ100%อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ กับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ เช้ามื้อนี้15พี่น้องมา เลาะเบิ่งราคาวัวราคาควายนะครับ ทั้ง ตลาดนัดบ้านยางนะครับตำบลบุ่งไหมนะครับอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าตลาดนัดงัวควายบ้านยางมื้อนี้นะครับรถหลายหลายนะครับ อากาศก็ดีดีนะครับมื้อนี้แดดแต่เช้าเลยเนาะนะครับ วันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ 2567 หลังเลขออกมือหนึ่งพี่น้องนะครับ เป็นจังใดมาว่านผู้ใดหมานแน่นะครับ จักเลขออกตัวใดผมก็ว่าท่านได้หูอยู่ <laughs> ว่าได้ซื้อเลขน้ำมูนะครับ ไปแล้วนะครับ เต็มรถเลยนะครับ ไปแล้วเต็มรถเลยนะครับ หน้ามันแก้วพอดีเนาะช่วงนี้เนาะนะครับ เริ่มหนาวๆนะครับ เอานะครับ ผู้ใดมากิน มันแก้วนะครับนี่ มันแก้วบอระบือนะครับมาไกลเลยนะครับนี่ เอียนนะครับ หรือว่าปลาไหลบุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับ มาตลาดนัดงัวควายนะครับ ตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบนะครับ นอกจากงัวนอกจากควาย ก็มีพี่น้องเข้ามาทำมาค้าขายเนาะนะครับ หลาย ๆ อย่างที่เอามาขาย ในตลาดนัดหน้าตลาดนัดนะครับ ก็ถือว่าได้ สร้างอาชีพ หารายได้เลี้ยงครอบครัวกันไปนะ หารายได้นะครับเลี้ยงครอบครัวกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ เมื่อนี้สงสัย งัวคือสิหลายควายก็คือสิหลายคือกัน แต่ว่าผมมาสายนิดนึงนะครับมา 7:30 นะครับ ผมมาฮอด 7:30 แดดก็ดีดีนะครับไปสิพาไปเบิ่งข้างในพี่น้องนี่นะครับอันนี้ก็ จับตัวตีตราจองกันหมดแล้วนะครับข้างในคอก นะครับซื้อแล้วก็เอามาพักไว้เนาะนะครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจักหน่อยอู้ ควายหลายแม่คอกนี่นะครับ เบิ่งตีละ พวกนี้พวกพ่นสีแล้วนะครับทำการซื้อขายกันแล้วนะครับควายหลายหลายข้างในพี่น้อง แสดงว่าควายขายดีนะครับมื้อนี้นัดนี้นะครับนี่ เล่ก็มีนะครับเล่นอนอยู่นู่นเนาะนะครับ นี่ก็เล่นะครับนี่ นู่นล่ะ เตรียมตัวขึ้นรถก็มีพี่น้องไปสิพาไปเบิ่งข้างในบัตตานีนะครับบ่ได้มา หลายนัดเลยพี่น้องนะครับบ่ได้มาเบิ่ง หลายนัดเลยนะครับสถานการณ์ข้างในจักเป็นจังไดเนาะนะครับ คุณนะ ได้ เอาเมื่อกันเต็มรถเต็มล่าเลยนะครับนี่ ไปแล้วนะครับ โอ้ควายคือซื้อขายกันหลายแท้ข้างใน คอกนู่นเดี๋ยวสภาพไปเบิ่งคอกนู่นไปอีกแล้วหนึ่งรถนะครับนี่เต็มรถเลยนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โค้งหมักใหญ่นึงแต่ว่าจอยงัวโค้งอีหลีปัตตานีเบิ่งเอา สิพาไปเบิ่งนะครับนี่ เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแล้วนะครับ แสดงว่าควายขายดีแห้งเลยพี่น้องนี่ คอกพักนะครับโอ้ งัวก็เต็มคือกันพี่น้อง คือคักแห้งนัดนี่พี่น้อง นี่ อันนี้ซื้อแล้วนะครับเอามาพักรอ พุ่นมันซื้อแล้วนะครับนี่ เฮ้ย พวกโค้งใหญ่ๆไหมพี่น้องเบิ่งเอา ออกจากทางไก่พี่น้องนะครับเจบีนครปฐมนะครับนี่ นี่ใหญ่ๆแนวนี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว จูงมาอีกแล้ว นี่ซื้อเบิดแล้วนะครับพี่น้องนี่พ่นสีแล้ว นะครับไปสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งควายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ควายขายดีแม่นัดนี่พี่น้อง ราคาเป็นจังไดต้องไปคุยไปสอบถามเอาแต่ว่าควายเนี่ยจะมี รถมาแป๊บหนึ่ง ควายอาจจะมีคนมาแบบตั้งโต๊ะรับซื้อเลย โอ้ยควายขายดีนี่ก็พ่นสีหมดแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ บ่มีแล้วพี่น้อง มองตอกหลักขายแทบบ่มีเลย โอ้ควาย ขายดีแห้งช่วงนี้เบิ่งเอา เหลือบ่หลายแล้วเด้พี่น้องควายนั่นพ่นกันสนั่นพันพื้นเลย เบิ่งติล่ะ ควายขายดีแห้งพี่น้อง อันนี้ โอ้ขายดีแห้งควายมื้อนี้ขายดีบ่ควาย
ถือมันก็ขายได้อยู่ดอกครับ
แม่นบ่ขายถือก็ได้ขายเพิ่นว่า <laughs> มีแต่ตัวพี่ๆนี่บ่ทันได้ขายบ่นี่ หลายปานใดครับนี่ 25,000 25,000เบิ่งได้พี่น้องเด้อนี่
แม่สาวครับ
ควายแม่สาว ควายแม่สาว 25,000 พี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่ สูง134 35ประมาณนี้เนาะ 25,000ก็ต่อรอง งามอยู่ดอกพี่น้อง 20,000 กว่าบาท อ่างดีตะกี้ซื้อบ่ได้เด้นี่ อันนี้ก็ ขายแล้วนี่ขายแล้ว พ่นสีแล้วนะครับนี่ขายแล้ว อึบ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  ไม่ ดื้ออยู่บ่ล่ะบ่อยากเป็นข่าวคือ <laughs> เจ้าถ่ายคลิปให้เบิ่ง <laughs> นี่ก็ โอ้มีแต่ตัวอ้วนๆไหมพี่น้อง มีแต่ตัวอ้วนๆ บ่ท่านได้ขายบ่ครับนี่ เท่าไหร่ครับนี่
53,000
ฮะ 53,000พี่น้องเบิ่งควาย53,000โอ้มันเป็นราคาตัวละควายก็ได้ เป็นราคาอยู่ทั่วนี่นะครับนี่ 53,000พี่น้องเบิ่งเอา ควายถึกจักปีแล้วนี่4 ปีโอ้4 ปี แต่ว่าตัวนี้ 25,000ก็งามอยู่นี่ควายสาวตัวนี้ ขายดีแห้งพี่น้องควายมือนี่จน แทบจะบ่เหลือแล้ว นี่ก็ควายถึก คือขนหลายแท้
ไปรับเงินที่รถครับ ผู้ที่ขายงวดในราคา 6,800 ให้ก็ทะเบียน 8960 ครับ ไปรับเงินที่รถครับ
พี่น้องควายอย่างนี่
ทะเบียนครับ 8960 ครับผู้ใดขายงวดทะเบียนรถ คันนี้ไปเอาเงิน
ควายอย่างคือเป็นแนวนี้ ผสมควายป่ามาบ่ แม่นบ่พ่อ
ตอนนี้
ควายอย่างนี่ ฮะ
คอยในโกล
ควายอย่างนะ
คอยในโกล นิโกลนิโกล
นิโกล
นิโกล
โอ้ควายนิโกล
ครับ
คือควายป่านี่
ควายป่าเลยควายกระทิง
ไม่ค่อยได้เห็นเลย
ยากได้ไม่ค่อยมีครับ
เนาะ ไม่ค่อยคือควายป่านี่แหละคือควายป่าคือควายแบบ
แม่นครับ
อยู่ใน
ในโทรทัศน์ในโทรทัศน์เนาะ
โอ้
กระทิงกระทิงเขาเรียกว่า
คือกระทิงแมน คือกระทิง ควายป่าอีหลีนั่นละตัวนี้นะ เนาะ ควายขายดีเนาะพ่อเนาะมือนี้เนาะ พ่อมาแต่ไสนี่
สำโรงทาบ
สำโรงทาบสุรินทร์
ครับ
เอามาขายหรือมาซื้อ
มาขาย
มาขายเอาควายมาบ่
ครับแปดตัว
ได้เบิดแล้ว
ยังนี่ยังตัวน้อยตัวนี้ขายแล้ว
เอาตัวนี้ขายหลายมาไหนนี่
ไอ้ มาเนี่ย
28,000ไหมพี่น้องเบิ่งมันคือกระทิงนี่พี่น้อง มันคืองัวเนาะมันบ่คือซ่องควายเนาะ แปลก
ของอยู่ในป่าเนาะ พวกผมอยู่ดูในโทรทัศน์นะ
เป็นควายป่าล่ะพี่น้องโอ้บ่ค่อยได้เห็นนะพี่น้องเด้อนี่ เอามา8ขายไปละ7เหลือตัวเดียวนี่บ่ที่บอลได้ขาย โอ้ตัวนู้นน้อยนู้นอีกตัวนึง แล้ว2ตัว ตัวนี้ก็ขนหลายคือกันไหมพ่อ
ครับ
เอามาจากทางไหนมันคือขนหลายจังสิ
ไอ้งัวไอ้ควายผมเลี้ยงครับ
โอ้ควายเลี้ยง
บ่ได้เอาไปใส่คอกเอาอยู่ในนาเลย
ครับครับ
นอนอยู่ในต้ม
โอ้ตัวนี้งามแห้งนี่ เขาไปซื้อเขามาแมันบ่จังสิ
ครับ
บ่มีอีกแล้วบ่แถวบ้าน
คุณตามเจ้าของมันเจ้าของ
ใส่นี่บ่
ครับ
เบิดแล้วบ่ อันนี้มันเป็นควายผสมควายป่าบ่หรือยังไง
มันเป็นลูกผสมนิโกลครับ
ลูกผสมนิโกล ควายนิโกลมันมาจังใดฮะ
บ่ฮู้กันผมก็ซื้อมันมากัน
ซื้อเขามาให้กัน แต่พูดถึงทรงมันงามเนาะมันคือกระทิ่งนี่ล่ะมันที่ล่ะ
เขามันโค้งคืออันนั้นครับ คือกล้วยปลาครับ
มันเชื่องบ่
มันก็บ่ดื้อบ่หยังนะครับจับได้บายได้
แม่นบ่ เบิ่งหน้ามันแม่
หนามันโหดซื่อ
หน้ามันบ่คือควายไหมมันคืองัว <laughs> นี่ก็เพิ่งซื้อมาคือกันบ่
ครับอันนี้ซื้อมาว่าสิไปเฮ็ดพ่อล่ะครับพอดีแถวบ้านควายมันบ่หลายครับ
โอ้ เสียเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็เลยเอามาขายต่อ 20,000 กว่าบาท
28,000ครับ ยังถูกเลย
อย่างถือแล้วก็ คือมันงามแปลกตานะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆมาจากสำโรงทาบเพื่อกันเนาะ
ครับสองทาบสุรินทร์ครับ
เหลืออยู่2 ตัวแค่นี้
ครับ
ประมาณนำกัน8 ตัวพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้อง ขายดีแห้งควายมือนี่เบิ่งเอา เดินแป้นเอิดเติดเลยพี่น้องเอ๋ย ไปสิพาไปเบิ่งทางนี้อีกจักหน่อย ซุมมาท่านได้ขายเป็นอย่างไร ควายเป็นราคาแล้วก็ยังเป็นที่ต้องการแห้งเลยพี่น้องช่วงนี้ แสดงว่ากระแสควายมาดีกว่างัวบ่หรือจังไร ว่าท่านได้ขายบอกว่า เท่าไหร่นี่ แม่ลูกบ่ โอ้ แม่ลูกพี่น้องนี่
24,000ให้จักบาท เรียกให้จักบาทเป็ดฮะ เป็ด
18,000 ตัวไหน24,000ตัวนี้วะเวียดให้18,000เอา นี่
18,000
ในห้อยห้อง24,000เวียดให้18,000นู่นนะ
จะมาบอกมันจะไปซื้อมาใหม่ก่อน
ลูกผมเบิ่ม15 ล้านนี่จะมันแก่
โอ้
มันเบิ่มพันล้านนี่เบิ่ม15 ล้านนี่มันลงว่าเบิ่ม
แต่มันคักหลาย ถ้าเว้าน่วหัวมวนกับพี่น้องที่เอาควายมาขายอยู่ตลาดนัดบันยางมื้อนี้ไปอีกแล้ว แม่ลูกไปอีกแล้วนี่ครับไปโอ้ขายดีแห้งควาย เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่ไปอีกแล้วนั่น ตัวนี้บ่ท่านได้ขาย ราคาบ่ท่านตรงกันนะครับนี่ โอ้ใหญ่แห้ง ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง สองแม่สองแม่ ท้องอยู่บ่พ่อ ท้องบ่โอ้ ท้องทั้งสอง แม่ละไหลมันไหนล่ะนี่ ท้องพร้อมพี่น้องเบิ่งเอา ควายทองควายทอง
เอาเลยขายเลยของบ่ได้ซื้อเนาะ ขาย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  ขายขาย ขายขาย
เอา
อันละ25 บาท
เอาคือเฮ็ดบาปเล่าแท้
ไม่ใช่บาทอันละ25 บาท
อันนี้ลุงมือบายครับให้60
บ่ขาย
อ้าวขาย
ของมันหาเก็บ
70ให้เราซะ70
60เอาเลยเนี่ย
ขายจังหวัดอันจังหวัด
25 บาท
75 บาท
ข้าว5 บาทพี่จะให้ข้าวบาทไปเอาลุงไหว
เอาอยู่นี่ละ เอาอยู่ว่ะ
25 บาท
75 3 บาทถือแม่ที่ดอก
3 บาท 75ได้บ่ได้ โอ๊ย
เสียร้อยเลยว่าเสียร้อยนะ
ที่บาทอย่างนี้ครับอันหนึ่ง
ว่าท่านได้ขายเหลือบ่หลายแล้วควายกระไดพี่น้อง ควายขายดีแห้งนะครับนี่ โอ้คือมา เอาลูกน้อยๆมานำ หลายมาได้ครับควบนี่
33,000 ครับ
33,000พี่น้องมึงเอา นี่ควาย 33,000ควายถึกก็หลายอยู่พี่น้องเบิ่งเอานี่ ถึกน้อยหลายตัวอยู่นะครับนี่ ถึกน้อยหลายตัวอยู่นะครับนี่ สิเบิร์ดแล้วควายสิเบิร์ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเอาขอบคุณหลายๆนะครับ ยืนยันด้วย คลิปนะครับว่าควายตลาดนัดบันยาง บุ่งไหววลินชำราบมือนี่นะครับ เป็นที่ต้องการแห้งเลยนะครับราคาก็บ่แม่นถูกเด้ ควายราคาไปอยู่ได้พี่น้อง ซื้อง่ายขายคล่องของงัวอยู่นะครับนี่เอาขอบคุณหลายๆนะครับจังพ่อกันเกมใหม่ นะครับ สวัสดีครับ